สำบายดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ห้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมื้อนี้อากาศ <coughs> อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนดังที่มีความกดอากาศ ประมาณในภาคอีสานเฮานะครับ ตกก็บ่ตกแห้งหรอกครับพอให้หญ้าเกิดดีๆนี่ เป็นจะได้เป็นตาได้เกี่ยวบ่บ่ปีนี้ มื้อนี้โอกาสดีเลยมาเอางัวมาเลี้ยงครับ ถ้าฝนตกก็จะสิได้เข้าไป หน้าสวนหญ้าล่ะครับพางัวมาเลี้ยง มันพักผ่อน เดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศ เดี๋ยวนี้มีน้ำแน่ครับ แต่ว่าตันหลายดอก คันตกมาแห้งกว่านี้คือสิ เขาคือสิมีแห้งอยู่ กำลังมีน้ำ เด็กน้อยนะครับหม่องคุ้มด้วยนี่ หม่องบ่คุ้มคือสิบ่มี หม่องโคกบ่มีนะครับหม่องจังป่าหญ้าผมสิบ่มี <coughs> นี่หม่องนี่มีอยู่หม่องคุ้มๆติดถนน เป็นตาได้เกี่ยวอยู่นี่คันมีน้ำมา <coughs> ถ้าพี่น้องชมธรรมธรรมชาติครับ จักหน่อยสิพี่น้องสิได้ ฝนบ่มา ตกตามฤดูถูกต้องตามฤดูกาลนะครับก็สิได้ มาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวที่บาด <laughs> ไผบอกมันบ่จักตกแต่ นี่แหละครับป่าหญ้า ไว้แต่ปล่อยงัวเลี้ยง มื้อใดขี้คร้านก็บ่เกี่ยว ปล่อยใส่โลด <laughs> พาพี่น้องไปเบิ่งงัวครับ เดี๋ยวนี้มีงัวเถิกอยู่สี่ตัว พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หลังจากที่ตลาดปิด ปิดยาวมานะครับก็บ่ได้ไปตลาด ก็ขายน้ำบ้าน แน่ คันไปตลาดก็สิม่วนเห็นหน้าพี่หน้าน้อง ง่ายห้อยทั้งหลายแล้วครับ เอาพี่น้องเบิ่งงัวให้ผมนะครับนี่ <laughs> นี่ครับ สีขาว หุ่นเพียงได้พี่น้องเอ้ยนี่ แต่ว่าซื้อแพงซื้อมาสองสองหมื่นกว่าแล้วครับนี่ พี่น้องเบิ่งเอาเป็นแต่เป็นพอพันธุ์ใดบ่ นี่บักขาว ลูกพ่อบ้านๆนะครับแต่ว่าพ่อบามันบ้านแต่ว่า ออกออกลูกมาให้ลูกงามครับ พ่อบ้านตัวนี้ แต่มันหนึ่ง พ่อสีแดงแม่สีแดง ออกมาขาว ออกมาสีขาวพี่น้องวางใดนี่คือเป็นพันธุกรรมนะครับมันสิมีตั้งแต่ปู่แต่ย่า พ่อแม่ที่มันก็ซับออกมาจังซี่ล่ะ พ่อแดงแม่แดงแต่ออกลูกขาว เป็นพ่อบราห์มันนะครับ ลูกออกมารออยู่ ถ้าบ่ถือว่าแพงนะซื้อมาสองหมื่นกว่าครับ มาเบิ่งตัวนี้นะมักงัวเพิ่นดินี่ งัว จะบ้านบ้านให้มันลูกพริกแดงให้ได้เดี๋ยวเพิ่นว่า กับสีแดง ไปซื้อเพิ่นเพิ่นจะได้แต่สามหมื่นสามหมื่น สามหมื่นเพิ่นบ่ขายให้ มักก็เพิ่นครับ ผู้ใดว่าแพงก็ตามแต่ว่ามักของเพิ่น พี่น้องเบิ่งเห็นได้คือว่านี่ เพิ่นลดให้อยู่ดอกว่าลดให้ค่ารถอยู่ ห้าร้อยละ ถือว่าแพงเอาแดงดีกว่าเพิ่นว่า นี่แหละครับด้วยความมักนะครับ ผู้ใดมาเจ้าคือซื้อง้อแพงแต่มันบ่แพงนะมันมักมักไผมักมันหมด <laughs> นี่แหละครับ สีแดงต้องเป็นพอเป็นพอพันธุ์ใดบ่นี่ บามันพริกแดง กินหญ้าก็ดีครับ แต่ว่าหัวอาหารบ่ใครกินเพิ่นบ่บ่เลี้ยงหัวอาหาร เพิ่นเลี้ยงแต่หญ้าธรรมดาเอามาก็เลี่ยๆแน่ จังน้อยมันก็สิใหญ่ขึ้นอยู่ดอกนะครับ เบิ่งมาดเพิ่นให้แหน่ ลูกพริกแดง เป็นแต่เป็นพอพันธุ์ได้บ่ บอกได้เด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยตัวนี้นะครับ กินไปลูกกินไป กินกินจะเปล่าย่างไปเถอะย่างน้ำซื่อๆดอก กินหญ้าตามสบาย มาได้ว่าเท้าไอ้ตัวนั้น มาได้ไป ปล่อยเสียกับของเจ้าของบ่ ให้ได้บ่ลูก นี่ก็ตัวหนึ่งตัวเถิกด้วยครับ นี่ก็เถิก เกือบสามสิบครับพี่น้องก็เบิ่งให้ได้ สูงเติบอยู่ตัวนี้ สูงมันลอยเกือบร้อยสามสิบปุ่นละครับ สีแดง ลูกบะ ลูกวันบ้านให้กันครับนี่ งวดนี้มีแต่งวดเถอะครับสร้างตลาดเปิด ไปลูกไป ถูกกล้อง พี่น้องชมสาว มากินลูกกิน นี่แหละครับตัวที่สาม มันนั่นซื้อของนี่สองตัวตัวแม่ตัวหนึ่ง กุ้มมันเป็นเอาซะ เพิ่นไปเป็นงัวกุ้ม <laughs> ก็เลยได้กลับมาตัวเดียว นี่แหละครับเกือบสามหมื่น ตอนเมื่อเอาผมซื้อแพงบ่ เอากินไปลูกไป นี่ครับ ตัวหนึ่ง โค้งสร้างใส่ได้อยู่แต่ว่าจ่อย ว่ากินหัวอาหารเลยนี่ ซื้อมา เกือบสองหมื่นครับ คือทอดพี่น้อง FC เลยครับ เคยไปสนามปานนี้ไปอยู่สนาม วันอาทิตย์ไปสนามทางพุ่นล่ะครับวันอาทิตย์นี่สนาม สนามกาฬสินธุ์ คันสนามบ่ปิดได้ไปเกือบทุกมื้อแล้วครับ เห็นหน้าพี่หน้าห้องนายนายฮ้อย พ่อค้างัวพ่อค้าควายนำกัน ม่วนไปคนละแบบ นี่แหละครับบรรยากาศของเฮา พายุเข้า ประมาณเวียดนามก่อให้หลำครับก่อให้หลำกันว่าตกปานนี้โอ้ยหมดแล้วครับปีนี้ บ่ได้เกี่ยวดอกเขา นี่ครับรอตลาดเปิด นี่สี่ตัวครับ แม่กับลูกเพิ่นก็มาเอาไปเมิดแล้วไปเอาตั้งงวดเถอะเขามา บรรยากาศครับรอบๆของงัวผม ป้ามป้ามงัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับครูมวลชนสเตชั่นนะครับคือฮอด แฟนเพลงนายฮ้อย FC ทุกๆท่านนะครับโดนๆจะมา โอ้มาจากันนะครับ ตลาดเปิดก็คงจะได้เห็นหน้ากันดูครับ อยู่เจ้าน้อยคงจะเปิดแล้วครับตลาดงัวตลาดควายเฮา นะครับหลังจากมีโรคคนโรคสัตว์เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่า lumpy skin ของงัวของควายของสุกร แล้วก็มีโควิดของคนนะครับกำลังที่สร้างไปแล้วล่ะกำลังจืดจางไปแล้ว อีกแค่น้อยสนามก็คงจะเปิดนะครับก็จะได้พอกัน กับนายฮ้อยกับ FC ทุกทุกท่านนะครับคิดฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ฝากตอนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับขอกล่าวคำว่าสบายดี